สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะฮะ4จังหวะ สังเคราะห์แท้ 100% นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ในราคา195 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะตัวนี้สังเคราะห์แท้นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ก็คือ Fully Synthetic นะฮะสังเคราะห์แท้ คือสังเคราะห์แท้เนี่ยโมเลกุลของน้ำมันเนี่ย จะมีสารที่มัน นิ่งนะฮะในอุณหภูมิสูงๆนะฮะความหนืดก็นิ่งนะฮะ คือถ้าสังเคราะห์แท้เนี่ยความหนืดในอุณหภูมิสูงๆเนี่ยอุณหภูมิทำงานของเครื่องยนต์เนี่ย ความหนืดมันจะคงที่นะฮะมันจะไม่แปรผันมันจะไม่ผกผัน ถ้ากึ่งสังเคราะห์หรือไม่สังเคราะห์เลยเนี่ยเป็นน้ำมัน จากธรรมชาติเลยเนี่ยความผกผันของมันจะมีผลนะฮะ ตรงนี้เขาสังเคราะห์แท้ 100% ในราคานี้อย่าลืมนะว่าไม่ได้เติมครั้งเดียวหมด ในห้องแข้งอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ย ใต้ลูกสูบเนี่ย นะฮะ แล้วก็ในห้องแข้งน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะ คือห้องแข้งน้ำมันเครื่องกับห้องแข้งใต้ลูกสูบเนี่ยคนละส่วนนะ ของเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะฮะ คือห้องแข้งน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.13 ลิตรนะฮะ 0.13 นะ อันนี้ 0.8 ลิตรนะฮะ นี่ คือท่านอธิบายเนี่ย ใช้เสมอเกลียวนะคือเติมแล้วให้มันเสมอเกลียวแล้วล้นปิ่มๆนะฮะ คือพอล้นปิ่มๆเสร็จปุ๊บ แล้วมันเป็นไง มันอยู่ราวๆประมาณ 0.18 ถึง 0 ถึง 2 0.2 นะฮะประมาณนั้น คือ 0.8 ลิตรเนี่ยเติมได้4ครั้งเหลียดลายประมาณ4ครั้งเผื่อ6เผื่อล้น มันก็ คือความปริ่มของมันอ่ะปริ่มเสมอเกลียวอ่ะ แล้วมันก็ล้นออกนิดนึงแล้วเราก็ปิดฝาน้ำมันเครื่อง นะฮะอันนี้ใส่กุญแจไว้นะ <laughs> คือใน 0.8 เนี่ยใช้ได้4ครั้ง ความคุ้มค่าเอาตีไป200ครั้งละ50 บาท50 50 50 50คือ200 บาทเนี่ย195ตีไป200 50 50 50 50 4ครั้งแล้ว4ครั้งเนี่ย1ปีอ่ะ คุ้มไหม <laughs> ในราคา200คือความถี่ของเราไม่ได้รับจ้างตัดหญ้านะ แต่ถ้าท่านรับจ้างตัดหญ้าท่านก็ต้องวางเรทไลน์ วางความคุ้มค่าของ น้ำมันที่ท่านคิดว่าคุ้มค่า ตรงนั้นหรือเปล่านะ ก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ใช้มา ตั้งแต่ซื้อเครื่องมานะ สี่กระป๋องละ4 แกลลอน4 ปีอ่ะ <laughs> ปีละแกลลอนปีละกระป๋องนะปีละขวด4 ปีน่ะ GX 50เนี่ยใช้มา4 ปีแล้วนะฮะ ไม่ธรรมดา แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเสียหายลิ้นกันกับ นะที่เป็นแผ่นเพจแผ่นลีดอ่ะ ก็ยังไม่เสียก็ยังทนทนถึกๆอยู่ เพราะว่าใช้คุณสมบัติของน้ำมันที่ดีนะ แต่ตัวเนี้ย ก็แล้วแต่ท่านนะ <laughs> เห็นมาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าเอ้ยตรงเนี้ยหาซื้อง่าย ก็แล้วแต่ท่านนะฮะความหนืดอาจจะเยอะมากขึ้น แต่ใจผมไม่ชอบ <laughs> เท่านั้นเองราคา120อันนี้ราคา195อันนี้ 0.8 เท่ากัน นะ แต่195อุณหภูมิ อันนี้สังเคราะห์แท้100นะ อันนี้ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะ ไม่ใช่ไม่ได้เขียน fully synthetic นะ เขียนไหมไม่เขียนนะ อันนี้แค่บอกว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ นะประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็น semi synthetic หรือเปล่าแต่เดี๋ยวนี้น้ำมันเครื่องส่วนมากก็ semi กับ fully นะกึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์ เขาจะใช้สองผลิตภัณฑ์นี้เท่านั้นนะฮะประมาณนี้ คือถ้าใจจริงๆน่ะ คุณเล่นเครื่องคุณไม่ได้รับจ้างอ่ะ ความคุ้มทุนความคุ้มค่าแล้วก็อยู่ในเครื่องมือในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ หน้าฝนก็ตัดหญ้าหน้าแล้งก็สูบน้ำ คือเรื่องของเรื่องมันสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าสูบน้ำนี่แหละผมก็เลยใช้ตัวนี้นะ ก็คือเครื่องตัดหญ้าเอาติดหอยโข่งสูบน้ำนี่แหละ คือความจำเป็นของมันก็คือน้ำมันเครื่องมันจะต้องสุดยอดของมันจริงๆอ่ะ เพราะมันอัด torque ตลอดเวลา <laughs> อัด torque จนคาร์ดหมดนะฮะ ก็แนะนำได้เท่านี้นะฮะวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะฮะสวัสดีครับ